เดินหน้าเต็มสูบพร้อมซัพพอร์ต จากประสบการณ์ตรงของอ้อนและเครดิตของอ้อนที่มีทั้งหมดค่ะ วันนี้อ้อนอยากได้พาร์ทเนอร์ที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกันและสร้างตลาดร่วมกันกับอ้อนค่ะ แน่นอนองค์ประกอบของความสำเร็จค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือ 1. สินค้าค่ะ เรามีสินค้าทั้งตลาด mass แล้วก็ตลาด niche กว่า 30 รายการ ราคาจับต้องได้และเห็นผลจริงค่ะ อย่างที่ 2 คือแผนการลงทุนแผนการตลาดของเราค่ะ ลงทุนน้อยมากและคุ้มค่าและได้มากที่สุดและไม่เป็นภาระค่ะ เอาล่ะ ทั้งหมดนี้ที่อ้อนพูดถึงนะคะ เราจับมือทำสอนทุกขั้นตอนที่สำคัญคือทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โอกาสนี้มาถึงที่มือท่านแล้วนะคะ ใครที่สนใจว่าข้อมูลมันเป็นยังไง คืออะไรและต้องทำยังไง เราจะทำได้ไหม ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวลค่ะ ทักมาคุยกับอ้อนก่อน อ้อนรอทุกคนอยู่ค่ะ ใครที่ฟังคลิปแล้วสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาคุยกับอ้อนนะคะ อ้อนรอทุกคนอยู่ค่ะ